อันนี้เป็นชั้นสามสิบสองนะครับผม เป็นชั้นที่เรามาทานอาหารกัน ซึ่งที่จริงตรงนี้เป็นสถานที่ที่สองนะ เป็น มันจะมีชั้น F อีกชั้นหนึ่งคือลงไปต่ำกว่า แต่อันเนี้ยเขาแนะนำให้ขึ้นมา เพราะว่ามันก็คือมาทานอาหารเช้าที่ เอ่อวิว rooftop โอ้ยังไงนะ ก็คือวิวเมื่อคืน เช้าคนนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนี้นี่อะไร โอ้โห กินขนมแต่เช้าเลยเหรอ อือหือ ของน่ากินมาก มีนมด้วย นมสด โอ้โห โอ้ย ดูน่ากินมากเลย ผลไม้ โอ้โห สลัด อันนี้เป็นบาร์สลัดนะครับผม ดู แล้วก็มาดูอันนี้ต่อ อันนี้เป็นโซนของขนมปัง ใครชอบขนมปังนะครับ ก็จะมีพวก เอ่อ แยม ส้ม ดูสิ สตรอเบอรี่ โอ้ น่ากิน น่ากิน กินอย่างละชิ้นอย่างละนิดก็อิ่มแล้ว เป็นช่วงเช้าของวันด้วย ดูสิ ดูสิ นี่ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะครับผม แล้วก็มี โจ๊ก หมูโจ๊กกุ้ง มีข้าวขาหมูด้วย โอ้โห ผักดองน่ากินน่ะ ดูสิ มีกาแฟ ไอศกรีม โอ้ เครื่องดื่ม โด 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 โอ้โห พริกน้ำปลา ข้าวผัด โอ้โห เริ่ม อร่อยไหมลูก พูดหน่อย ฮะ ไม่กินหรอก ไม่ไม่แย่งหนูกินหรอก
ให้คนดูดู
เออ กินนะอ่าคนดูกินหน่อย
อร่อย แซ่บไหนบ้าง แซ่บ กรอบเลย เอาช็อกโกแลตมาตักช็อกโกแลตได้เนาะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ เดินไปนั่งก่อนสิเดินไปนั่งก่อนเป็นคุณนายก่อน นี่มันห้องอะไร นะ Business Lounge นะ คุณเอิงเอยจะมาเปิด เปิดธุรกิจ ไปไหนเอ้า เอ้าเอิงเอยไปไหนอะ <laughs> โอ้ เป็นมุมเล็กๆที่เอาไว้นั่งคุยได้ แต่ผมเห็นมีแต่คนมาถ่ายรูปไม่ได้มาคุยธุรกิจ เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อน ที่สูงที่สุด
ในพัทยา
ในในอะไรก็ไม่รู้
ในพัทยา
ในพัทยาก็ยังมีวะ
เอ้ยนี่กระเป๋ากระเป๋า
สีเฮ้ยเอิงเอ้ยกระเป๋าใครอะ
กระเป๋าหนูของเอ้ยใบไหน
กระเป๋าหนูเหรอ
เอ้ยใบไหนของแม่ลายเสือ
สีอะไร ของเอยสีอะไร
สีฟ้า เอลซ่า
สีฟ้าเอลซ่าเหรอ
ของพ่อสีม่วงแล้วกัน
เออ
มันเหยียบมาหน่อย
ไป
โอ้ยสูงไหม
สูงมาก
แล้วมองข้างล่างไหม
อันนี้ไม่ได้กลัวเลย
อันนี้แม่กลัว
อืม เฮ้ย ตัวอะไรลูก เอ้าเดินเลยเลยเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ ที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ย ฮะ ฮะ โอเค เฮ้ยไปแล้วโอ้โห ของโปรดเลย เดี๋ยวเราจะแวะเล่นกันซะหน่อย แลกตังค์ก่อน เฮ้ย กระต่ายเหรอยิงกระต่ายเหรอ ฮะ โอเคโอเคจัดไปลูก อยากเล่นอะไรลูกไปเล่นสิ ไป เล่นเหรอจะ เอาสิไปเล่นกับแม่ ตอนนี้เรากำลังจะแลก คะแนนที่เราสะสมมาเราจะไม่บอกนะว่าเรามีอยู่เท่าไหร่
แล้วก็จะขอบคุณ
แต่ว่าตัวนี้แปดหมื่นแปด นะ เฮ้ยหน้าบานเลยมานี่คนหน้าบานมานี่ มานี่เลยลูก ตัวไหนคะอันไหนของหนู
ไปยืนตรงนี้เข้าไปยืน
มุดเข้าไปลูกขอพี่เขา
เข้าไปยืนยืนข้างๆเลยถ่ายรูปหน่อย เออ
โอ้โหเบลเลอร์เลยดูสิโอ้โหตัวเริ่มเลยชอบไหมชอบไหม
แล้วหกหมื่นสี่ต้องสะสมไป
นะ ชอบไหมลูก โอ้
กี่บาทนะ
แปดหมื่นแปดพัน point
ไม่แล้วราคาเป็นสองพัน
ไม่รู้
สองพันห้า
ไป ดีใจไหมดีใจไหม
ได้แต่ต้องมาเก็บเรื่อยๆ
เย่ด้วยทำเย่ ไป ลงไปได้ลูกลงไปไม่เป็นไร เวนิส เป็นเรือเวนิส โอ้โห
ภาพนิ่ง
เท่เลยลูกโอ้โห bye bye นะ bye bye
เข้าเข้าเก่งมาก
เอ้ย หืมอยากกินอะไรลูก <laughs>
มันแพงไม่งอแงจะเอาสีไหม
ไปเอาสีกันไป ตอนนี้ทางโรงแรมมีขนมมาแจก เดี๋ยวเราจะไปรับกัน อ่า มานี่เลยอุ้ยดูเอ้ยดูสิ เห็นไหมน่ากินไหม มันคือ มันคือไอศครีมแน่ๆเลย มันคือไอศครีมใช่ไหมครับผม โอเคเฮ้ยเอาไอติมใช่ไหมเอาไหม เอาไหมโอ้โหเมื่อเช้าก็กินไอติมนะ เอ้ยเอ้ยยอมแล้วยอมยอม เฮ้ย เฮ้ยยอม เฮ้ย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 คนกินพุงคนกินพุง คนกินพุงเฮ้ยเฮ้ย
สวยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับพี่ขอถ่ายรูปน้องได้ไหมครับแต่น้องรบกวนถือนี่ให้นิดนึงนะ
สวัสดี ได้ครับผม
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปก่อนสวัสดีครับพี่ขอถ่ายรูปแป๊บนึง โอเค
ชูด้วย โชว์เลย
อันหนูมองมองกล้องนะครับอันนึงพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กขยับเข้ามาพี่ปุ๊กขยับเข้ามาเลยพี่ปุ๊กขยับเข้ามาเลย อันหนึ
เดี๋ย่ว
งสองน้องน้องขยับป้ายออกจากหน้า
อร่อยไหมลูก อร่อย ต้องเป็นเด็กดีนะลูกเขาถึงจะให้เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมไม่ดื้อนะรู้เปล่า นะ อร่อยไหม
ถ่ายหน้ามันหน่อย
อ๋อได้ได้ถ่ายหน้ามันหน่อยโอเค แล้วก็ถ่ายหน้ามันหน่อยถ่ายหน้าเอหน่อย นะ เอ้ยอย่ามาปิดสิปะโท เป็นยังไงถ้าปิดนี่ พอแล้วพอแล้วเอ้ยขี้เกียจ <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้โห ดูดเขาเรียกว่า ถ่ายอย่างใกล้ชิดเข้าใจไหมไหนดูนี่ เฮ้ย